ขนมเส้น แซ่บๆนำกันเด้อยามเที่ยง ไปสู่ฝันไปสู่เส้นชัยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า ตำส้มยามเที่ยง ตำส้มกินกับหมูทอด นี่ หมูทอด มีดอกกล้วยไม้ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ บ่ต้องฟ้าวเนาะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เพิ่นว่า ค่อยๆ ไป ค่อยๆ คลานก่อน สะตอ ขนมเส้น แซ่บๆ นำกันเด้อยามเที่ยง ร่วมเตรียมไปเนี่ย หลายคนก็หลายพลังเนาะจ้ะเนาะ เฮามันไปคนเดียวบ่ได้เด้อจ้ะ มันต้องมีหมู่มีพวก มีหมู่มีพวก ซอยจับมือกันไป ซอยย่างไปนำกัน ตำส้มยามเที่ยง ตำส้มกินกับหมูทอด นี่ หมูทอด มีดอกกล้วยไม้ มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ บ่ต้องฟ้าวเนาะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เพิ่นว่า ค่อยๆ ไป ค่อยๆ คลานเด้อ ซอยๆ กัน จับมือไปนำกันเลย ครีเอเตอร์มือใหม่นำกัน ส่งกำลังใจให้กัน มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ บ่ต้องฟ้าวเนาะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เพิ่นว่า ค่อยๆ ไป ค่อยๆ คลาน มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ บ่ต้องฟ้าวเนาะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เพิ่นว่า ค่อยๆ ไป ค่อยๆ คลานเด้อ ตำส้มบักหุ่ง ผู้ใดสิมากินก็มาเด้อ สิตำแซ่บๆ เผ็ดๆ ไว้ท่า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆอย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ บ่ต้องฟ้าว เนาะ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม เพิ่นว่า ค่อยๆไป ค่อยๆคลาน ไปสู่ฝัน ไปสู่เส้นชัยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ เตรียมไปเนี่ย หลายคนก็หลายพลังเนาะจ้ะเนาะ เฮา คือเขาว่านำกันเนาะจ้ะ สู้ๆ สู้ๆไปนำกันนี่แหละหมู่เฮา มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ ร่วมเตรียมไปเนี่ย หลายคนก็หลายพลังเนาะจ้ะเนาะ เฮา อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ มีแนวแก้เผ็ดไว้ให้อยู่ สับเอามันแซ่บดีจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ เผ็ดก็กินหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำน่ะ มีอยู่ มา สับมะละกอเด้อพี่น้อง สับบักหุ่ง มากินตำส้มกันเด้อ เผ็ดก็กินหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำน่ะ มีอยู่เด้อ ตำส้มบักหุ่ง ผู้ใดสิมากินก็มาเด้อ สิตำแซ่บๆ เผ็ดๆ ไว้ท่า มา สับมะละกอเด้อพี่น้อง สับบักหุ่ง มากินตำส้มกันเด้อ คือเขาว่านำกันเนาะจ้ะ สู้ๆ สู้ๆไปนำกันนี่แหละหมู่เฮา มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ เด้อ ตำส้มบักหุ่ง ผู้ใดสิมากินก็มาเด้อ สิตำแซ่บๆ เผ็ดๆ ไว้ท่า คือเขาว่านำกันเนาะจ้ะ สู้ๆ สู้ๆไปนำกันนี่แหละหมู่เฮา มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ ใส่ห่อโขนบ่แซ่บดอก ต้องใส่มีดสับเอา สิได้ไปต่อนำกันเนาะ ได้ไปเอาเงินกลางอากาศ เด้อ ตำส้มบักหุ่ง ผู้ใดสิมากินก็มาเด้อ สิตำแซ่บๆ เผ็ดๆ ไว้ท่า ซอยๆ กัน จับมือไปนำกันเลย ครีเอเตอร์มือใหม่นำกัน ส่งกำลังใจให้กัน มีแนวแก้เผ็ดไว้ให้อยู่ สับเอามันแซ่บดีจ้ะ สิได้ไปต่อนำกันเนาะ ได้ไปเอาเงินกลางอากาศ ซอยๆ กัน จับมือไปนำกันเลย ครีเอเตอร์มือใหม่นำกัน ส่งกำลังใจให้กัน สะตอ ขนมเส้น แซ่บๆ นำกันเด้อ ยามเที่ยง ไปคนเดียวบ่ได้เด้อจ้ะ มันต้องมีหมู่มีพวก มีหมู่มีพวก ซอยจับมือกันไป ซอยย่างไปนำกัน เผ็ดก็กินหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำน่ะ มีอยู่ ซอยๆ กัน จับมือไปนำกันเลย ครีเอเตอร์มือใหม่นำกัน ส่งกำลังใจให้กัน ซอยๆ กัน จับมือไปนำกันเลย ครีเอเตอร์มือใหม่นำกัน ส่งกำลังใจให้กัน มีแนวแก้เผ็ดไว้ให้อยู่ สับเอามันแซ่บดีจ้ะ มา สับมะละกอเด้อพี่น้อง สับบักหุ่ง มากินตำส้มนำกันเด้อ มีแนวแก้เผ็ดไว้ให้อยู่ สับเอามันแซ่บดีจ้ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ รวมเตรียมไปนี่ หลายคนก็หลายพลังเนาะจ้ะเนาะ เฮา อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ เพื่อนๆ อย่าฟ้าวถิ่มอย่าฟ้าวปากันไปไสเด้อ ซอยๆ กัน จับมือไปนำกันเลย ครีเอเตอร์มือใหม่นำกัน ส่งกำลังใจให้กัน สิได้ไปต่อนำกันเนาะ ได้ไปเอาเงินกลางอากาศ สะตอ ขนมเส้น แซ่บๆ นำกันเด้อ ยามเที่ยง มีแนวแก้เผ็ดไว้ให้อยู่ สับเอามันแซ่บดีจ้ะ คือเขาว่านำกันเนาะจ้ะ เออ สู้ๆ สู้ๆ ไปนำกันนี่แหละหมู่เฮา มื้อใดก็มื้อนั้นแหละ มีแนวแก้เผ็ดไว้ให้อยู่ สับเอามันแซ่บดีจ้ะ เผ็ดก็กินหมูทอดกระเทียมพริกไทยดำน่ะ มีอยู่ ไปสู่ฝันไปสู่เส้นชัยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า สะตอ ขนมเส้น